ผมผ่าน งานมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า จนมาถึงวันนี้ เก้าสิบหก ปี หลายครั้งที่ผ่าน ผมชื่นใจ ชื่นใจน้ำน้ำใจของคุณทุกท่าน ที่ คุณต้อย ศิษย์รักผม และหลายท่านอีกที่เป็นศิษย์รักที่ผม แม้จะไม่เอ่ยชื่อ คุณเปิ้ล คุณโชชา คุณจิตติมา และอีกหลายๆท่าน คุณศักดิ์ชัยนี่ เป็นที่หนึ่งของผมเลย ผมก็ขอบพระคุณ ขอให้ทุกท่านที่มา ในงานวันนี้ ขอให้ ความเป็น มุทิตาจิตที่ดีที่ช่วยให้ผม มีชีวิตยืนยาวต่อไป เป็นพระคุณ เป็นบารมีอย่างสูง สิ่งใดที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พระผู้สถิตอยู่สูงส่ง ดลบันดาลใดให้ ทุกทุกท่าน เจริญทรัพย์ เจริญโชค เจริญบุญ เจริญบารมี และเจริญวาสนา คิดสิ่งใด สมประสงค์ทุกๆชีวิต จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของเรา ขอให้ทุกท่าน โชคดีด้วยจากใจของผมครับ
กราบขอบพระคุณ คุณครูมนัส ปิติสานต์ศิลปินแห่งชาตินะคะบรมครู ทางด้านเพลงทั้งการประพันธ์ทำนองคำร้องนะคะ ดีใจที่วันนี้ท่านแข็งแรงนะคะได้มาชม การแสดงของลูกศิษย์รวมทั้งคุณครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาร้องเพลงให้พวกเราหลายๆท่านนะคะ